สำหรับวิธีทำ My Site นะครับ เวลาเราล็อกอินเว็บ Nu Skin เสร็จนะครับ ให้กด สาม ขีดนี้ แล้วก็กดคำว่า My Site ซ้ายมือนี่ครับ นี่ กด My Site เสร็จ มันจะให้เราใส่ชื่อนะครับ Contact แล้วก็ให้เราตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ พอเราตั้งเว็บไซต์เสร็จนะครับ ตั้งชื่อเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ นี่ นี่ เราสามารถจัดเรียงพวกแคตตาล็อกสินค้าพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดที่เมนูนะครับ เนี่ยซ้ายมือข้างบน พอเราตั้งชื่อเว็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเว็บชื่อเราเห็นไหมครับ อ่า แล้วเราก็สามารถเลือกประเทศได้อีกว่าจะทำตลาดประเทศอะไร สมมติจะเอารัสเซีย อ่า เราก็เลือกเลย รัสเซียนะครับ แล้วก็ภาษาก็เอาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกสินค้าไป add สินค้าที่เขาจะเอาอะใส่ไว้เลยก็ได้นะครับ ในผลิตภัณฑ์แนะนำหรือว่าในอะไรพวกนี้ได้หมดเลย เราจัดเรียงได้หมดเลย แล้วแต่เรานะครับ เนี่ยครับ อยากจะเพิ่มอะไรก็ search เข้าไปนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ อ่า พอได้เสร็จหมดแล้วเนี่ยนะครับ เลือกประเทศอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็คัดลอกลิงก์นี้ ลิงก์เว็บไซต์ตัวเอง อ่า แล้วเราก็ส่งให้เขาได้เลยนะครับ แล้วพอส่งเสร็จเนี่ยมันก็นะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้
รับรอง พี่ย่าจะ get เลยอ๋อฉันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันคุยเรื่องนี้ได้ตลอดเดี๋ยวฉันต้องเติมเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเรื่องใกล้ๆตัวก็ได้
อ่าเดี๋ยวขอก๊อปก่อน
มะนาวสวนบ้านใหม่ home tour คือเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลย ใช่ในในที่มินสอนไปในคลิปอะนะมันจะเอาทุกเรื่องเข้ามาสอนได้หมดเลย
อ่า
ใช่เอามาเป็นเหมือนคอนเทนต์กับเราได้เลย อันนี้เป็นของใหญ่ค่ะ
ลอง search ไปนะครับเวลาส่งมาให้ลูกค้าเนี่ย
เพราะของอันนี้เป็น
หรือว่าเวลามีคนคลิกดูเนี่ยนะครับ
ใช่
มันก็จะโผล่มาเป็นแบบนี้นะครับ
ของอันนี้เป็นสอนให้ร้อยกว่าร้อยคนเนาะใช่แล้วมันก็สอนรวมใช่พี่ย่าลองดู
อันนี้มันก็จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ของรัสเซียเลยนะครับ
คือถ้าถ้าพี่ย่าดูพี่ย่าจะไม่ฟุ้งเลยถ้าดูจบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบมินจะสอนเทคนิค
นี่ เห็นไหมครับ
ใช่แต่ว่าเอ้ยเริ่มทำเลยนะเป็นการบ้าน
อ่า ก็ลองดูนะครับ
day หนึ่ง day สองแล้วก็ทำ
ประมาณนี้